ไม่เสียเวลาครับ ต้าวานอีกหนึ่งเวอร์ชั่นครับเอามาร้องข้างสระ โรแมนติกสักหน่อย โอ้ โอ้อันนั้นโบกต้าวานด้วยพี่วีพี่วีพนมไพร
ต้าหลาอันนั้นต้าหลาอ๋อ อ๋อ
โย่
คือไปว่าเราเป็นพี่วีทั้งสั้น
เอาเดี๋ยวพี่วีพี่วีอะไรล่ะ
พี่วีพนมภูไทย
พี่วินพี่วิน
โอ้ พี่วิน
พี่วิน Everybody
พร้อมหรือยัง
ต้าวานอีกหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งนะ
ยกเบาๆไปด้วยกันนะ
เฮ้เฮ้
ใครจะหลับตื่นขึ้นมาก่อนเด้อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเต้นเต้นเต้นท่าน้องเต้นกูต่อ
ไหนลองดูสิ
กันก็รู้เราคบกันมานานผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน
โอ้ยตีแห้งแท้
สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหนไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน
เล่นกัน
มากไปมันบ่ดีบ่อยากให้เป็นจังสัน
นี่ดีป่ะ เฮ้ย
เข้าใจบ่
พอเฮามันคิดไปไกลให้กลับคืนมันคงบ่ไหว หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหมบ่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่าน
สักนั้นก่อน บ่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน
ตามมา
เรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำจังสั้นได้บ่ใจคอยมันอ่อนแอแล
มันสีหลงเด้อ
เราขอเป็นแค่หมู่ที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันหักคนนี้ไปแล้วสิให้เฮ็ดจังใด
เฮ็ดหยังก็ได้
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องบ่ต้องมาตอกย้ำคอยจะบ่ทำให้เจ้า
เอาสิบ่เฮ็ด ให้เจ้าเสียใจไม่นัดกันมาก่อนไง
เสียใจ
เย้
สวัสดีอ่ะสวัสดีหน้าจอด้วยนะ
สวัสดีทุกคนครับ เป็นอีกหนึ่งวันนะที่ผมคิดว่าผมร้องเพลงนี้แล้วเวอร์ชันนี้มันมีความสุขมาก
ใช่
ผมได้อยู่กับคุณด้วยแล้วก็
ได้อยู่
มันบรรยากาศดีบรรยากาศมันได้
ใช่ แล้วก็ได้อยู่กับพวกเรา
และมีน้ำตกด้วยนะ
สระว่ายน้ำ
ก็เรามันคิดไปไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
อยู่แค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมาช่วยกันหน่อยเลยมา
ว่าไงเอฟ ซี มา ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไปติแค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ
อ่อนแอ
ก็ขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วเสียเฮ็ดจังใด
เฮ็ดจังใด
หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำคอยจะบ่ทำให้เจ้าเสียใจ ให้เราคู่กันได้บ่ รักนะไอ้ตา
รักนะไอ้ตา
ว่า เออ โอ้ละน้อนางเอ้ยจังสันเบิงงูละหุบ
เตะว่าอยู่หรอกยังเอามาเล่นเนาะ
บ่มันเป็นวิกฤตดิ
จะไปหาเล่นไปทัวที่
เดี๋ยวยางกลับมาก่อน
มันเหนื่อยนะ
หลงแล้ว หลงแล้วดิว่าเขาสิห้องเพลงหยังกันแบบนี้
จังสันเบิกงุมหลาฮบ พอพอพอ
กับปลอดเป็นท่านหนึ่งว่ายังอยู่
พอ พอกัน
เพลงต่อไปนี้ผมอยากให้คุณนั่งอยู่เฉยๆตรงนี้ได้ไหมแต่มี
มันเปียกนะ
ลองนั่งดูนั่งลงตรงนี้
มันเปียกนะ
ขาจุ่มน้ำไหนถอดถอดเกิบถอดเกิบ
อย่าเพิ่งถอดนะเดี๋ยวครั้งหน้าอัน
ไม่ได้ดิ
อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โอ้อะไรเนี่ย คุณต้องทุ่มทุนแล้วนะเนี่ย
ไป
อะไร
มันจะได้ใส่ขึ้นอีกรอบสอง
รอบสองไม่ได้ใส่ขึ้นแล้ว
ใส่ขึ้น
อะไรเนี่ย อ่ะ
แล้วก็จะไม่คิดหน่อยเหรอว่าตัวเนี้ยจะได้ออกทัวร์สามสิบวันนะมันจะได้เอาไปไง
โอ้จะไปยากอะไร กางเกงน่ะมีมีเยอะแยะ
มันก็มีเยอะอยู่แหละมันหายไปไหนไม่รู้ตอนเนี้ย มกไปไปทัวร์
ผมบอกไปแล้วอย่าให้พี่วีขโมยไปนะ
อย่าไป แม่เขานั่งอยู่เฉยเลยไปคุยกับแม่เขาทำไมไม่ต้องว่า
เอาแม่อะไร ทำไมคุณจะว่าเป็นแม่อย่างนั้นน่ะ พี่วีพี่วี
ไม่เคยเห็นตีเวลาเด็กน้อยตีกันนะใครน่ะ
เป็นยัง
พี่วีวิ่งมาเลยนะ
วิ่งมาทำอะไรอ่ะ
สมมติเอาแกปเปอร์แกปเปอร์กับโอม
อ่ะ
ตีกันหยาดหยาดไอพี่
เอออ่ะก็จะตีกันแล้วเอ้าตีกันแล้วเอ้ยเอ้ย
ปั๊บเขาไอพี่แลนมาเลยดิ
ไอ้พี่แล้วไหมยังวันนี้เอ้ยเอ้ยเจ้าเจ้า
นี่ อย่าตีกัน ไอพี่
ไอ้พี่เราหามบ่เราหามบ่
ฮะ
ไอ้พี่เราหามบ่
แกห้ามนั่นแหละแต่แกไม่ไม่ได้ห้ามเหมือนพวกเราแล้วถ้าถ้าเกิดผมถ้าเกิดเป็นผมวิ่งมาเฮ้ยมึงตีกันยังน้องฮะ
อ๋อ เอาบ่
สู้ตีกันยังนี่สู้มีเรื่องมีราวกับสู้ตีกันยังพี่วีเดินพี่วีวิ่งมาคราวเนี้ย
ไป เฮ้ย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
ยังไง โอ้คุณปตสิเอาละ หัวย่างมากแล้วอันนี้
หยอกหยอกเฉยๆพี่วีก็เป็นพี่ชายที่น่ารัก
ใช่
แต่ในความที่ผมพูดหยอกนั้นหลายๆคนจะคิดว่ามันเป็นความจริง
เอ้ามันมันไม่เป็นความจริงมันเป็นเรื่องที่เราสมมติขึ้นมาเฉยๆใช่ไหม
ไม่ครับความจริง